5 เคล็ดลับมัดใจสามี และนี่คือเคล็ดลับดีๆที่จะแนะนำนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ 1. แสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อสามี ไม่ต้องไปปกปิด ถ้ารักเขาก็บอกว่ารัก ถ้าคิดถึงก็บอกว่าคิดถึง ถ้าอยากจะสวมกอดก็กอดได้เลยนะคะ 2. ให้พื้นที่ส่วนตัวกับสามีเราให้เขาไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างเป็นบางครั้ง หรือเขาอาจจะมีกิจกรรมหรือว่างานอดิเรกที่ชอบทำเป็นพิเศษ หากเราแล้วก็สามีตัวติดกันมากจนเกินไป ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ 3. ใจเย็นแล้วก็มีรอยยิ้มอันสดใสวันที่เหนื่อยล้าจากการทำงาน เขาก็ต้องการเห็นสิ่งที่รื่นรมใจบ้าง บางครั้งเขาอาจจะโมโหหงุดหงิด เราก็ควรจะทำใจเย็น และจะไม่ทำให้ปัญหานั้นบานปลายอีกด้วยค่ะ 4. สร้างความสุขให้สามีเมื่ออยู่บนเตียง สร้างความแปลกใหม่ให้กับสามีอยู่เสมอ คราวนี้สามีก็จะตายคาอกไอ้ไม่ใช่ จริงๆ แล้วเล็กอยากจะบอกว่าในห้องนอนเป็นพื้นที่ส่วนตัวของสามีแล้วก็ภรรยานะคะ ดังนั้นอะไรที่เป็นความสุขของคนสองคนก็ทำไปเถอะค่ะ และสุดท้ายนะคะ 5. เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมักจะวุ่นวายกับเรื่องลูก งานบ้าน จนไม่มีเวลาใส่ใจกับรูปลักษณ์ของตัวเองมากนัก ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่แม่บ้านยุคใหม่จะต้องใส่ใจให้มากขึ้น ให้เรายังคงเป็นสาวน้อยที่สวยสง่าในสายตาสามีตลอดไปค่ะ เหมือนที่เขาบอกว่าให้สามีรู้สึกว่ามีเมียใหม่ทุกวันในร่างเดิมนะคะ แล้วความรักที่ดีจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ